วีรสตรีผู้กล้าแห่งเทวภูมิ หลินจิ้งเจวียน เธอพยายามช่วยเหลือชีวิตเด็กให้รอดพ้นจากกองเพลิง จนตัวเองต้องจบชีวิตลงพร้อมกับเด็กนักเรียนที่เหลืออีก ยี่สิบสอง ชีวิต การเสียสละครั้งนี้มิได้สูญเปล่า ด้วยแรงปณิธาน เธอได้รับความเมตตาจากเบื้องบนให้ไปจุติ ณ เทวภูมิ และได้รับสมญานามว่า วีรสตรีผู้กล้าแห่งเทวภูมิ หลินจิ้งเจวียน หลินจิ้นเจวียนเป็นอาจารย์โรงเรียนอนุบาลเจวียงคังเมืองไทไทเป ไต้หวัน เธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถโรงเรียนที่นำเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลไปทัศนศึกษานอกสถานที่ เหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที เธอถูกไฟคลอกพร้อมเด็กนักเรียนอนุบาลจำนวน ยี่สิบสอง ชีวิต หกเดือนต่อมา เรื่องราวก็ถูกเปิดเผยขึ้นอีกครั้ง โดยที่วิญญาณของเธอได้ยืมร่างสามคุณที่พุทธสถานเต๋อจงประเทศไต้หวัน ในขณะที่ทางพุทธสถานมีการบรรยายธรรมอยู่ เธอได้เล่าว่า ท่านผู้ทรงคุณที่อยู่ในพุทธสถานแห่งนี้ ต้องเชื่อมหาธรรมซึ่งมีคุณค่ายิ่ง การที่ฉันได้มีบุญสัมพันธ์ลงมาปรากฏในวันนี้นั้น ก็เพราะเบื้องบนได้ทรงเมตตาประทานโอกาสมาให้ เพื่อเป็นการยืนยันถึงการโปรดสามภพ ในขณะนี้นั้นเป็นเรื่องจริง ยังไม่ลิขิตการเกิด แต่ได้ลิขิตการตายไว้แล้ว พวกเราได้ผ่านการหมุนเวียนเกิดตายมาแล้วไม่รู้กี่ครั้ง ได้สั่งสมบาปกรรมมาหลายชาติ กรรมที่ส่งให้มาเกิดในครอบครัวเดียวกัน และกรรมร่วมกับและกรรมร่วมกับผู้อื่นอีก ล้วนต้องรับการชำระหนี้กรรมในกัปสุดท้ายนี้แน่นอน โลกปัจจุบันทั่วทุกแห่งจึงวุ่นวายกันไปหมด ภายใต้การผูกรัดจากแรงกรรม เวไนยสัตว์จึงได้รับเคราะห์ภัยมากขึ้น ที่เมืองที่เมืองนรกมีผู้วายชนม์เข้ารายงานตัวไม่ขาดสาย เล่าประวัติของตนเอง ฉันเองโชคดีในขณะที่มีชีวิตก็ได้ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความระมัดระวัง ภายหลังจากจบการศึกษาจากวิทยาลัยครู ในวิชาเอกอนุบาลศึกษา ก็ตั้งใจเข้าทำงานในโรงเรียนอนุบาล เพราะฉันเองเป็นคนรักเด็กๆมาก ฉันจึงทำตัวเป็นเหมือนแม่ของพวกเด็กๆ คอยให้ความรัก คอยดูแลอย่างใกล้ชิด เหมือนอนุบาลเพาะหน่อกล้าที่ยังอ่อนอยู่ เพื่อให้พวกเขาค่อยๆเติบโตขึ้น ฉันได้รับหน้าที่เป็นผู้ดูแลเด็กชั้นกลาง มีหน้าที่คอยพัฒนาทั้งร่างกาย จิตใจ และปัญญาให้สมบูรณ์ ต้องอดทนดูแลเด็กๆด้วยความรัก พวกเด็กๆชอบเรียกฉันว่า คุณแม่หลิน ปกติฉันจะปฏิบัติต่อเด็กๆเหมือนเป็นลูกของฉันเลยทีเดียว เกิดอุบัติเหตุ ขณะที่จะไปทัศนศึกษาที่สวนสัตว์ รถทัศนาจรก็ได้เกิดเพลิงลุกขึ้น ฉันไม่ห่วงชีวิตตนเองได้กระโจนเข้าไปท่ามกลางเปลวไฟเพื่อช่วยชีวิตเด็กๆ ตอนนั้นฉันได้ละทิ้งโอกาสที่จะหลบภัยเพื่อรักษาชีวิตเอาไว้ ในใจคิดแต่จะช่วยเด็กๆเป็นเรื่องสำคัญ ในขณะนั้นจิตจึงมีอานุภาพยิ่งใหญ่ จึงเกิดพละกำลังกล้าหาญ ถีบกระจกหน้าต่างรถจนแตก แล้วส่งเด็กๆซึ่งกำลังร้องเรียกหาพ่อหาแม่ร้องไห้ระงมไปหมด ให้ออกทางหน้าต่างออกมาทีละคนทีละคน ขณะที่ไฟกำลังโหมรุมท่วมรถอยู่นั้น ฉันก็ได้รีบใช้ตัวกันไฟให้เด็กๆ ฉันคิดว่าฉันมีภาระหน้าที่ปกป้องพวกเขา ด้วยเพราะนี่ด้วยเพราะหนีออกมาไม่ทันเสียแล้ว ฉันกับเด็กๆที่เหลือรวมทั้งผู้ปกครองบางคนที่ยังติดอยู่ในรถ จึงถูกไฟคลอกตายทั้งหมด โอ้ ฟ้า ไม่อาจคาดคะเนลมและเมฆได้ มนุษย์ก็มีโชคและเคราะห์ได้ไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน ตอนเริ่มออกเดินทางทุกคนยังดีใจกันอยู่ จะคาดเดาได้อย่างไรว่าเคราะห์ภัยจะมาถึงตัว ฉันอายุเพียง สามสิบสอง ปี ก็ต้องจากโลกไป จะไม่ให้คนพอจะไม่ให้คนผมหงอกที่เป็นพ่อแม่ต้องปวดร้าวใจและอาลัยอาวรณ์คนผมดำได้อย่างไร แต่ว่าฉันได้อุทิศตนเพื่อช่วยชีวิตคน ก็รู้สึกคุ้มค่าที่เกิดมาแล้ว พวกเราตายกันทั้งหมด ยี่สิบสาม ชีวิต ชีวิตหลังความตาย ภายหลังการตาย วิญญาณที่ได้หลุดจากกายเนื้อที่ถูกไฟเผา พวกเด็กๆในตอนนั้นยังไม่รู้ว่าตนเองนั้นได้ตายแล้ว พวกเขาได้เห็นร่างกายของตนเองถูกไฟเผา จึงรู้สึกตกใจกลัวแล้วก็ร้องไห้ หมดโอกาสที่จะกลับเข้าร่างได้อีกแล้ว อีกทั้งยังร้องเรียกหาพ่อหาแม่ เด็กๆร้องไห้อย่างน่าเวทนายิ่ง ฉันกับผู้ปกครองเด็กอีกสองคน ซึ่งตอนมีชีวิตอยู่ก็ไม่เคยศึกษาธรรมะ เพราะฉะนั้นก็ยังอาลัยอาวรณ์อยู่กับกายเนื้ออยู่ จึงโศกเศร้าและหวาดกลัวต่อการตายในครั้งนี้ ในขณะนั้นมีพนักงานดับเพลิง เจ้าหน้าที่ตำรวจ ข้าราชการท้องที่ และหน่วยบรรเทาสาธารณภัยต่างๆ ค่อยทยอยกันมาถึงที่เกิดเหตุ และยังมีประชาชนที่มามุงดูสภาพการตายที่น่าเวทนาจนรู้สึกเจ็บปวดใจ แต่พวกเขาไม่ได้ยินเสียงเรียกของพวกเราเลย ในสถานที่เกิดเหตุจะเห็นวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรและพวกยมทูต ซึ่งกำลังจะมาลากพวกเราไปเมืองนรก เมื่อตรวจผลบุญผลกรรมพวกเรา ยี่สิบสาม ดวงวิญญาณ ต่างก็มีหนี้กรรม บ้างก็มีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาช่วย ในเคราะห์ภัยครั้งหนึ่ง ต้องมีใครตายบ้าง ในชะตาชีวิตล้วนมีลิขิตไว้ แม้แต่เด็กๆก็เป็นเวไนยสัตว์ที่มีกรรม พวกเขาได้สั่งสมวิบากกรรมไว้ ซึ่งรอคอยโอกาสที่จะมาตอบสนอง พูดขึ้นมาแล้วยังมีผู้ปกครองบางคนไม่ยอมรับในจุดนี้ ตอนมีชีวิตอยู่ ฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องเหล่านี้นัก เมื่อตายแล้ววิญญาณไม่อยู่กับกาย หลุดออกจากกายเนื้อที่ขัดขวาง จึงได้เห็นสภาพของโลกวิญญาณ ไฟที่ลุกท่วมอย่างรุนแรงและรวดเร็วครั้งนี้ ก็เกิดจากวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรเหล่านี้ ช่วยกระพือให้ไฟลุกไหม้เร็วยิ่งขึ้น จึงทำให้พวกเราหนีไม่ทัน ควันที่หนาทึบก็ทำให้คนที่อยู่นอกรถหมดโอกาสที่จะช่วยเข้าช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในรถได้ จึงทำให้พวกเราเสียชีวิตท่ามกลางทะเลเพลิง เอาชีวิตชดใช้หนี้กรรมไป พวกเขาได้เห็นอะไรกันบ้าง ในขณะนั้นก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงมาช่วยเหลือ มีอยู่องค์หนึ่งคือพระพุทธจี้กง ขณะนั้นพวกเราที่ตายไป มีอาการประหวั่นพรั่นพรึงหมดที่พึ่ง กำลังหวาดกลัวบรรดายมทูตและเจ้ากรรมนายเวร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านทรงเมตตาต่อพวกเรามาก ท่านได้พูดกับเหล่าเจ้ากรรมนายเวรนั้น ยมทูตก็ได้นำพวกเราไปจากที่นั่น วิญญาณที่ไม่ค่อยดีนักก็จะถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำจากไป แต่มีอยู่องค์หนึ่งที่เคยเห็นในจอทีวีคือ พระพุทธจี้กง ก็มาพูดกับฉันว่า ท่านรู้ว่าฉันกำลังคิดอะไรอยู่ ตอนนั้นฉันไม่รู้ว่าตนเองเป็นอย่างไร และก็ฟังไม่สู้เข้าใจในคำพูดของท่าน เหมือนกับว่าท่านพูดว่า ท่านไร้รูปลักษณ์ แต่ชาวโลกคิดว่าท่านมีลักษณะอย่างนี้ ท่านจึงปรากฏให้เห็นในรูปลักษณ์อย่างนั้น เพื่อให้พวกเราจะได้รู้ว่าท่านเป็นพระพุทธจี้กงอย่างที่ชาวโลกรู้จัก ท่านบอกว่าฉันได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของรูปลักษณ์ ท่านเห็นว่าในใจฉันห่วงใยถึงบ้านและเรื่องอื่นๆ ใจฉันกำลังว้าวุ่นกระวนกระวาย ฉันฟังไม่ค่อยเข้าใจในคำพูดของท่านเลย ท่านเลยไม่พูดต่อ ท่านเห็นว่าฉันมีความกตัญญูต่อพ่อแม่ ได้ชื่อว่าเป็นลูกที่ดี เป็นเพราะฐานะครอบครัวมีเศรษฐกิจไม่ดีนัก จึงอดทนทำงานมาจุนเจือครอบครัวอย่างจริงใจ จึงไม่ได้แต่งงาน ในการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ ฉันเป็นผู้กล้าหาญช่วยชีวิตคนท่านบอกว่า การที่ฉันได้มาสอนหนังสือเด็กอนุบาลนั้น เพราะมีกรรมสัมพันธ์กัน แล้วกาลเวลาแห่งกรรมร่วมมันได้ที่แล้ว จึงได้รับเคราะห์ภัยร่วมกัน โดยไม่แบ่งแยกอายุขัย แต่ละคนชะตาชีวิตจะมีด่านเคราะห์กรรม ถึงแม้ว่าตอนนี้ฉันจะผ่านพ้นเคราะห์ครั้งนี้ไปได้ แต่ฉันก็ยังมีอายุยืนยาวต่อไปได้อีกนิดหน่อย ด้วยเพราะฉันมีกุศลจิตช่วยเหลือเด็กๆ จนเอาชีวิตไม่รอด ถึงแม้จะไม่พ้นเคราะห์กรรม แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านว่า การอุทิศชีวิตเพื่อช่วยเหลือคนมีบุญกุศลมาก